โจทย์ปัญหา เชือกสีแดงยาว สี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร เชือกสีเขียวยาว หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร เชือกสีแดงยาวกว่าเชือกสีเขียวเท่าใด จากโจทย์ปัญหานำมาวิเคราะห์โจทย์ได้ดังนี้ สิ่งที่โจทย์ถามคือ เชือกสีแดงยาวกว่าเชือกสีเขียวเท่าใด สิ่งที่โจทย์กำหนดความยาวให้คือ เชือกสีแดงยาว สี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร เชือกสีเขียว ยาว หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร แสดงแนวคิดได้ดังนี้ เชือกสีแดงยาว สี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร เชือกสีเขียว ยาว หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร จากโจทย์ถามว่า เชือกสีแดงยาวกว่าเชือกสีเขียวเท่าใด จากภาพเราสามารถหาคำตอบได้โดยนำความยาวของเชือกสีเขียว ลบออกจากความยาวของเชือกสีแดง หาผลลบในหลักหน่วยความยาวเซนติเมตร เนื่องจาก ห้าสิบเซนติเมตรน้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ดังนั้น กระจาย หนึ่งเมตร หรือ หนึ่งร้อยเซนติเมตร มารวมกับ ห้าสิบเซนติเมตร ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร และ สี่เมตร จะเหลือ สามเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบด้วย เจ็ดสิบห้า เหลือ เจ็ดสิบห้า ใส่ เจ็ดสิบห้า ในหน่วยความยาวเซนติเมตร หาผลลบในหน่วยความยาวเมตร สาม ลบด้วย หนึ่ง เหลือ สอง ใส่ สอง ในหลักหน่วยความยาวเมตร คำตอบที่ได้คือ เชือกสีแดงยาวกว่าเชือกสีเขียว สองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร